วันนี้นะครับเรามาดู ห้า อันดับประเทศที่คนไทยนะครับ นิยมไปเที่ยวมากที่สุด ข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปีนี้นะครับ จะมีประเทศอะไรบ้างที่คนไทยชอบไปมากที่สุด ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า ประเทศเกาหลีใต้ มีคนไทยไปเที่ยวแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น คน อันดับที่สี่ ประเทศสิงคโปร์ มีคนไทยไปเที่ยวแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น คน อันดับที่สาม ประเทศเวียดนาม มีคนไทยไปเที่ยวแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน และมาถึงอันดับที่สอง ประเทศญี่ปุ่น มีคนไทยไปเที่ยวแล้ว สามแสนเก้าหมื่น คน และประเทศที่คนไทยไปเที่ยวมากที่สุดนะครับ ในช่วง สี่ เดือนแรกก็คือประเทศกัมพูชานะครับ คนไทยไปเที่ยวแล้วถึง ห้าแสนแปดหมื่น คน ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันนะครับ และนี่คือ ห้า อันดับแรก ประเทศที่คนไทยนิยมไปเที่ยวมากที่สุดในช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก